จากน้องผู้ชายอายุ ยี่สิบห้า ปีที่สงสัยว่าตนเองเนี่ยจะเป็นโรคเสื่อมสมรรถภาพนะฮะ เพราะว่าใช้งานไม่ได้ทั้งที่ร่างกายปกติแข็งแรงยี่สิบห้าเบญจเพส
อายุยี่สิบห้าเองยี่สิบห้า ครับ
เคยได้ยินเขาพูดว่าเวลามีเซ็กซ์ครั้งแรกนี่ถ้าตกใจนะฮะเซ็กซ์ครั้งแรกนี่ถ้าตกใจปุ๊บจะทำให้ใช้งานไม่ได้เลย จริงหรือเปล่าครับคุณหมอ เพราะผมเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน แล้วมันก็ใช้ไม่ได้จริงๆนะฮะอายเหลือเกินครับที่จะไปหาหมอ และจะไปหาซื้อยาที่ไหนได้ หรือมีที่รักษาโดยเฉพาะหรือเปล่า แล้วก็เป็นคนเครียดแก้ไขอย่างไรครับ
ก็คือนี้ครับถ้าอายุยังไม่ถึงยี่สิบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นสาเหตุที่ทางจิตใจ
อืม
แต่ถ้าอายุสี่สิบอัพขึ้นไปเนี่ยก็ต้องสำรวจดูว่าเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจไขมันในหลอดเลือดสูงฮอร์โมนเพศชายต่ำหรือว่าเป็นฤทธิ์ข้างเคียงของยาอะไรหรือเปล่า
อืม
อย่างรายนี้ก็ต้องถามต้องตรวจสอบเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยกินยาอะไรอยู่เป็นประจำหรือเปล่าเพราะว่ายาบางชนิดมีฤทธิ์ข้างเคียงไปกดการแข็งตัวขององคชาต นะครับได้นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
อ๋อ
ถามว่าครั้งแรกถ้ามันล้มเหลวเนี่ยมันจะทำให้เกิดโปรแกรมฮะมันเกิดเป็นภาวะอุปทาน เกิดภาวะกังวลหรือว่ากลัวความล้มเหลว
อืม
ไอการที่ว่ากลัวความล้มเหลวเนี่ยมันจะมีมีมีผลต่อระบบประสาททำให้ไม่เกิดการตื่นตัว
อืม
รายนี้เนี่ยถ้ายังแก้สาเหตุไม่ได้แก้ที่ความเครียดไม่ได้แก้ที่ภาวะตกใจไม่ได้เนี่ยต้องสร้างประสบการณ์ใหม่ด้วยการใช้ยารักษาที่ได้ผล อาจจะใช้เป็นยากินก็ได้อาจจะใช้เป็นกระบอกสุญญากาศก็ได้
อืม
แล้วพอได้ผลดีแข็งตัวได้ตอนนี้แหละครับจะเกิดประสบการณ์ใหม่แล้วคราวนี้เขาจะเริ่มเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น
อ๋อ มีโปรแกรมใหม่เข้ามาแทนที่
เชื่อโอ้โหไอ้ที่เราเคยเชื่อว่าเสื่อมจริงๆไม่เสื่อมนี่เพียงแต่ว่าตอนนั้นเราทุกข์เราเครียด
อืม อืม
หรือว่าเรากังวลแล้วพอประสบการณ์ดีขึ้นดีขึ้นครั้งต่อไปคราวนี้ไม่ต้องกินยาแล้วครับเอายาเนี่ยเลี่ยมกรอบใส่
เลี่ยม
คล้องคอ
เลี่ยมทองคล้องคอเลย
เลี่ยมพระ
คล้องคอ
อุ่นใจอยู่กับตัวแล้วอุ่นใจ
อุ่นใจ รู้สึกอุ่นใจอุ่นใจหรือเก็บแค่ยาใส่กระเป๋าเนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้าเดี๋ยวล้มเหลวเรามีผู้ช่วย
อ่า
อ่ามีความมั่นใจมากขึ้นครับ